สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันนะคะ ด้วยความสวยเริงค่าอมตะเยี่ยงนี้นะคะ กับเครื่องประดับที่สวยงามนะคะจากพี่ปุ้ยนะคะ ร้าน 555 เพรสติกนะคะ ตึก ไม่ใช่ตึกช้างค่ะ ตึกเรืออยู่ตรงข้างๆตลาดอตกนะคะ แล้วก็ที่โซนที่ขายต้นไม้เป็นป่ามฤคทายวันที่สวยๆ ที่เป็นตลาดที่ขายตลอด 7 วันนะแล้วก็ร้านได้เข้ามาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหน้าร้านจะมีชื่อ 555 แล้วก็มองเข้ามาก็จะเห็นเครื่องประดับสวยๆนะคะอยู่ในท่ามกลาง แมกไม้นะคะ สวยงามแล้วก็มาพูดถึงนี่เลยตำนานชนเรีย ตำนาน chandelier เนี่ยนะคะเป็นสมัยไม่ใช่สมัยก่อนสิ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เห็นนะบางท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะเขาใส่อะไรกัน chandelier ทำมาจากอะไรอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนี่คือต้นตำรับค่ะ คือเป็นชวารอฟสกี้ของแท้นะคะ แล้วก็อย่างบางรุ่นเนี่ยจะเป็นแม้กระทั่งเป่าแก้วเหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ เราจะทำเป็นเปลวไฟ สวยงามเป็นความประณีตนะคะ ต่อให้ใครมาก๊อปปี้ยังไงก็ทำไม่ได้และอย่างหนึ่งก็ ที่นี่เท่านั้นค่ะที่สวยนะคะเวลานางงามใส่ออกงานนะคะ ต่างๆ หรือการประกวดดิฉันเห็นเยอะมากก่อนที่ดิฉันจะเป็นได้เป็นสปอนเซอร์ดิฉันก็ ทราบมาว่ามาจากร้านนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็มีดีไซน์ซึ่งเก๋ไก๋อย่างสร้อยเส้นเมื่อกี้ที่ดิฉันได้ใส่ไปแล้วนี่ เยี่ยงจานรองแก้วแต่ช่วยเข้าไปดูนิดนึงว่า นางใช้ชวาล็อบและความละเอียดทั้งหมดนะคะแต่อีกอันหนึ่งที่จะพูดผ่านไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สะสมตุ๊กตาบายนะคะดิฉันมีมงกุฎตุ๊กตาบายถูกๆให้ดูนะคะ นี่สวยงามมาก ที่ว่าถูกเนี่ยพูดเล่นนะคะต้องมาดูเองว่าราคางานขนาดนี้ละเอียดขนาดนี้ราคาจะเท่าไหร่เนี่ยดิฉันไม่ขอประสงค์จะเอ่ย <laughs> แต่บอกไว้เลยว่าคุ้มราคามากเพราะว่าชวาล็อบแต่ละอันนี้ไม่ใช่งานยิงปืนกาวนะคะขอบอกเป็นงานเชื่อมอะไรออกนะคะ สวยงามมากเพราะว่าดีไซน์แต่ละอันเนี่ยไม่เหมือนใครก็คืออยู่เป็นของแบบฉบับของแต่ละอันแน่นอนส่วนต่างหู chandelier เนี่ยที่ดิฉันจะพูดสวยมากนะคะเดี๋ยวขอย้ำอีกนิดนึงนะคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยทำด้วยใจจริงๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าช่างทำตาเริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว นี่เลยค่ะเห็นไหมคะความสวยงามของชวาล็อบ ของแท้เป็นอย่างนี้นี่เองแล้วก็พี่มาคะหนูอยากจะฝากถึงพี่มาจริงๆ ไม่ใช่ว่าพี่มาจะใส่สร้อยในรายการสามแซ่บแล้วสวยคนเดียวนะคะ ร้านนี้เขาทำสร้อยสวยใครใส่ก็สวยค่ะแต่คุณแม่ใส่สวยอย่าเพิ่งมาด่าดิฉันนะคะแต่ดิฉันขอให้ใส่ให้ดูว่าร้านเนี้ยสามแซ่บที่ว่าแต่งตัวกันเวอร์เวอร์ชุดเวอร์แล้วเครื่องประดับยิ่งต้องเวอร์กว่าเพราะฉะนั้นความอลังวิจิตรดิฉันขอมอบให้กับร้านพี่ปุ้ยเลยค่ะร้าน555นะคะแล้วก็ท่านใดอาจจะงงว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนสนใจยังไงเนี่ยก็บอกได้เลยว่าให้แวะมาที่นี่เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยค่ะนี่ แต่ร้าน555นะคะนี่ ตามนี้เลยค่ะนี่ เล็บมือนะคะไม่ใช่เล็บเท้าอาจจะไม่สวยหน่อยนึงแล้วก็หรือไม่ก็นี่ค่ะนามบัตรของพี่ปุ้ยเขา นี่นะคะก็ไปแปลเอานะคะกลับหลังกันเพราะว่ามันถ่ายมาแล้วเป็นอย่างนี้ก็สวยงามมากแล้วขอบอกว่า ปีนี้พี่ปุ้ยก็น่าจะให้น้องเป็นสปอนเซอร์อีกนะคะใส่เครื่องประดับสวยๆรู้สึกว่าภูมิใจมากกับเครื่องประดับที่ใส่แต่ละชิ้นไม่อยากถอดเลยวิ่งออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ยก็มาดูกันว่านี่ตอกย้ำอย่างอันนี้ของเป้ยค่ะที่เป้ยใส่ถ่ายเห็นไหมคะแต่ดิฉันถ้าดิฉันใส่ก็คงเป็นหนังหุ้มเป้ย <laughs> นะคะแล้วก็ มาอำรากันด้วย ความสวยงามของเครื่องประดับนะคะอย่างที่คุณเห็นต่อไปนี้คือไม่ใช่ลูกอมห่อนนะคะแต่คือ ชวารอบนี่ดูความปิงปังอาบาดาบี้ของนางเห็นไหมคะตายแล้วเหมือนถ่ายสารคดีเพชรเลย แล้วอย่างที่เทียร่าอย่างมงกุฎอะไรเงี้ยแต่ละอันเนี่ยเป็นดีไซน์น่ารักน่ารักเห็นไหมคะอย่างอันเนี้ยดิฉันก็ยังชอบมากรู้สึกเหมือนเป็นเมียโป๊ป นี่เห็นไหมน่ารักติดเก๋ๆทำผมแอปโลเบาๆสวยงามใส่ไปตลาด นี่แล้วก็ chandelier อีกทีนึงนะคะก่อนลาไปนะคะด้วยความงามของเครื่องประดับร้านนี้นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่ปุ้ยนะคะเพสติกนะคะคุณหญิงควัตที่ ให้สปอนเซอร์เครื่องประดับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบมากคือการที่สรรสร้างงานศิลปะออกมาในรูปแบบของเครื่องประดับที่ไม่เหมือนใครเลยซึ่งหลายคนอยากจะล็อบกรุ๊ปมากแต่ก็ใช่ว่าจะทำได้กันง่ายๆนะคะเพราะว่าทุกอย่างใช้ฝีมือ เราใช้ช่างหลายคนเป็นโรงงานตาบอดไปหมดแล้ว <laughs> นะคะยังไงก็ฝากร้านพี่ปุ้ยด้วยค่ะ555ค่ะสวัสดีค่ะ